อุ้ยมิกทำอะไรอะครับ
หาที่แขวนนาฬิกาอยู่ครับ
อุ้ยแล้วนาฬิกานี่เอามาจากไหน
ไม่ครับผมไปได้มาครับแต่ว่ามันเป็นมือสองนะครับอย่าเรียกมือสองเลยผมเก็บมาครับ
อ๋อ <laughs>
ยังมีรอยอยู่เลย
แต่สีผมกับสีนาฬิกานี้เข้ากันเลย
เนี่ยเข้ากับสีเลยใช่แต่ว่าดูไม่ได้เข้ากับร้านเราสักอย่างเลย
ไม่ค่อย ใช่ มันขาวดำเนาะอันนี้มันเขียว
ใช่งั้นเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เดี๋ยว เราค่อยหาเวลามาแต่งกันดีกว่าเราเปิดร้านก่อน
ได้ครับ
สวัสดีครับผมครูพี่เบิร์ดครับ
สวัสดีครับ ผมครูพี่บิ๊กครับ
กับรายการ Art Cafe ครับ
อาร์ตคาเฟ่
คาเฟ่ที่จะเสิร์ฟเมนูศิลปะให้น้องๆทุกคนเลยครับ
สำหรับวันนี้จะมีเมนูอะไรบ้างไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย
นี่ก็
นาฬิกาพลังวัว
นาฬิกาพลังกบครับ
เห็นไหมสังเกตดีๆคือนาฬิกาแขวนผนังธรรมดาธรรมดานี่เอง
ฮะ
แต่เรานำเอานาฬิกาเก่าๆนะครับมาตกแต่งใหม่
พลมี ชิ้นงานครับนี่
เฮ้ย นี่ถุงผ้าสับปะรดเอาสีส้มนะครับ มาระบายลงไปในร่องก่อนจริงๆน้องๆสามารถ ปั๊มไล่สีอะไรยังไงก็ได้เลยนะครับ เป็นตัวนี้เลยเหรอเนี่ยเฮ้ยอะไรอะวาดรูปหูตาปากจมูกอะไรก็ได้ตกแต่งเพิ่มเติมเสร็จแล้วครับเราไปตัดออกมาแล้วก็มาวางประกอบเลย
โอ้วันนี้
เมนูของเรานี่เกี่ยวกับการใช้ความคิดสร้างสรรค์เลยนะครับ
ประดิษฐ์นู่นประดิษฐ์นี่
ใช่จากสิ่งของเหลือใช้บ้างอะไรอย่างนี้
ครับผมเหมือนที่ไปเก็บมาใช่ไหม
ใช่เข้ากันเลยครับ
<laughs> งั้นไปดูเมนูแรกก่อนดีกว่าพี่โจกับน้องพลจะดูว่าเขาสองคนจะไปเอาพวกนาฬิกาเก่าๆแล้วก็ประดิษฐ์ให้เป็นรูป character ต่างๆได้ยังไงในรายการสอนศิลป์ไปดูกันเลยครับ
ไปดูกันเลย
สอนศิลป์
ตอนนี้เป็นเวลา 7:25 นาที
นี่ตอนนี้เป็นเวลา 20 นาฬิกา 20 นาที
โอ้โหนี่ก็
นาฬิกาพลังวัว
นาฬิกาพลังกบครับ
เห็นไหมสังเกตดีๆคือนาฬิกาแขวนผนังธรรมดาธรรมดานี่เอง
ฮะ
แต่เรานำเอานาฬิกาเก่าๆนะครับมาตกแต่งใหม่
ช่วงไอเดียสอนศิลป์
เอาละครับตอนนี้ถ้าเราเตรียมพร้อมกับนาฬิกาที่ อยู่ที่บ้านของเราแล้วนะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดน้องๆอยากจะทำเป็นรูปแบบอื่นๆหรือจะทำเป็นรูปแบบอะไรยังไงก็ได้นะครับผมแต่ของพี่โตเนี่ยพอมันเป็นสีขาวๆอย่างเงี้ยก็เลยดูว่าเป็นตัวอะไรที่มันเป็นสีขาวๆดี
ฮะ สีเขียวไม่เหมือนสีขาวไงพี่
สีเขียวนี่ มันจะเป็นยังไงดีมันจะออกมาเป็นอะไรดี
ของพล เขียวๆก็ต้องเป็นกบสิครับ
สีขาวของพี่โตก็เป็นวัวตอนนี้พี่โตเอาจานกระดาษมาก่อนครับพับเลยนี่พับครึ่ง ครับอย่างนี้นะครับ เป็นสี่ส่วนพับเสร็จปุ๊บคราวนี้เราก็มา ลากเส้น
ผมควรใช้เป็นถ้วยกระดาษแล้วกันนะครับ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวผมวาดเส้นขอบของถ้วยนะครับ
ครับผมมีหูแล้วก็เป็นคล้ายๆกับเขาเล็กๆของวัวนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้เราจะมาระบายสีกัน
ถ้วยของพลนะครับพลจะใช้เป็นส่วนตาของกบนะครับ
ครับ พี่โจชิ้นล่างตรงนี้นะครับจะ ตัดให้เป็นเว้าเข้ามาหน่อยผมเดี๋ยวมาระบายสีกันสีที่ใช้ตรงนี้นะครับพี่โจใช้เป็นสีน้ำตาลแดงนะครับผมส่วนผสมคือ น้ำเงิน1ส่วนเหลือง1ส่วนและแดง2ส่วนครับ
ผมจะเริ่มจากสีเขียวนะครับน้ำเงิน1ส่วนเหลือง1ส่วนครับ
สีต่อไปที่จะใช้นะครับเป็นสีชมพูอ่อนนะครับผมแดง1ส่วนขาว2ส่วนครับ
ต่อมาเหลืองครับ สีสุดท้ายครับสีดำครับผม
เรียบร้อยนะครับพอแห้งเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราไปตัดออกมาแยกส่วนออกมานะครับแยกส่วนออกมาก็จะได้เป็นประมาณนี้
เดี๋ยวรอแห้งนะครับนี่ครับผม1ชิ้น
เป็นตา ของพี่โตเนี่ยจมูกตรงนี้นะครับผมใช้ฝาขวดน้ำพลาสติก จับเวลาเลยขอ10วิ1 2 3เริ่ม นับสิ
เอาละครับ1 2 10
อย่างเงี้ย
มันไม่ใช่ครับเวลามันเดินไวครับพี่โย
ทำไมอ่ะเวลาของเราไม่เท่ากันเหรอ เสร็จปุ๊บเรียบร้อยแห้งออกมาก็เป็นอย่างนี้เรามาลองจัดวางดูก่อนนะครับผมนี่พี่โตหยิบขึ้นมาเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ จมูกแต่ว่าจมูกมันก็ยังไม่พอแค่นั้นพี่โตจะเอาฝาขวดน้ำพลาสติกนะครับ2อันมาแปะไว้ข้างๆจะได้เป็นจมูกวัวอย่างนี้แต่ว่าจะไม่แปะไว้เฉยๆมันจะต้องมีแบบเหมือนกับเอาเป็นสายจูงหน่อย ไว้ข้างในอย่างนี้นะทากาวติดประกอบครับลวดกำมะหยี่ของพี่โตตรงนี้เนี่ยพี่โตก็จะดัดปลายนิดนึงเพื่อที่จะให้มันทากาวแล้วไปเกี่ยวกับตัวฝาขวดน้ำพลาสติกได้มีพื้นที่ในการทากาวเยอะขึ้น
ในส่วนของตากบนะครับพลจะใช้เป็นเทปกาว2หน้านะครับติด นะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นผิวที่โค้งนะครับมันจะติดกาวยากนะครับ
ต่อมากลมๆมาทำเป็นตาวัวนะครับผมแล้วก็ลวดกำมะหยี่สีดำมาทำเป็นปากยิ้ม
เตรียมกระดุมครับแล้วก็ถ้วยคัพเค้กมาทำเป็นปากแล้วก็แก้มของกบพลครับ เสร็จแล้วครับ เรามาเริ่มทำขาเลยดีกว่าครับ
ขากบใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
ขากบงั้นเดี๋ยวพี่โตทำขาวัวด้วยนะครับผมขาวัวของพี่โตจะใช้เป็นเชือกนี่เชือกสีขาวกับปลอกปากกาเหลือใช้อย่างนี้ครับ
ครับ ของพลเป็นลวดกำมะหยี่ครับแล้วก็ฝาขวดน้ำพลาสติกนะครับ
เสร็จเรียบร้อยครับบัวชมพูของพี่โต
แล้วก็กบตาโต
นาฬิกาแขวนผนังอยู่ที่บ้านน้องๆมีอยู่แล้วมีทุกคนอยู่แล้วแต่ว่าจะหยิบลงมาทำเป็นชิ้นงานได้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับผม
สองคนนี้นี่กุ๊กกิ๊กเนอะ
ใช่ชอบเอาแบบว่าสิ่งของเหลือใช้หรือเรียกว่าขยะนั่นเองเอามาเล่นเหมือนผมเลย
ไม่ก็ ใช่แต่มันก็แบบว่ามีสร้างความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาไม่จำกัดเทค่นิคไง
ใช ใช่ซึ่ง
ใช่
ผมแอบเห็นเรื่องของทรงกลมรูปของทรงกลมเห็นไหมครับว่ามันเป็นพื้นฐานเลยเราสามารถออกแบบจากทรงกลมวงกลมอะไรอย่างเงี้ยให้มาเป็นแบบตัวอะไรก็ได้อะอย่างเช่นแบบเราจะออกแบบวงกลมเป็นฐานของหน้าทำหน้าคนก็ได้นะเป็นวงกลมหรือว่าเราจะออกแบบเป็นยานอวกาศหรือเป็นสัตว์เป็นหน้าสัตว์หรือเป็น
ครับ อืม อืม เป็นใช่มันเป็นฟอร์มพื้นฐานถ้าเป็นผมนะผมได้วงกลมมาเนี่ยผมคงไม่พ้นพวกซาลาเปาเค้กพิซซ่าอย่างเงี้ย
ได้เยอะมากเลย เหมือนคุณหิวอะครูพี่เบิร์ดครับ
เมื่อกี้คุณพี่มิกมีนาฬิกาเดี๋ยวผมไปเอาอุปกรณ์มาดีกว่าอุปกรณ์ที่จะมาตกแต่งนาฬิกาเนาะเดี๋ยวมาอยู่หลังร้านนี่แหละ
ได้เลยครับ ได้ครับ
เอ๊ะอยู่ไหนนะ
เดี๋ยวผมหยิบนาฬิกาก่อนนะครับ
เอ๊ะ
นี่ครับ
ผมหาไม่เจออ่ะ
อ๋อของที่ครูพี่เบิร์ดเตรียมมาใช่ไหมครับมันอยู่นี่ครับ
ใช่ แล้วคุณไม่บอกผมผมไปเอาข้างหลังร้านมาเจอแล้วนี่ไง
โอ้ผมก็
อ่ะเรามี
เศษวัสดุ <laughs> เรียก
<laughs> ที่เราจะเสริมสร้างจินตนาการเราได้
อ่า
เราดูกันว่าเดี๋ยวเราสองคนจะทำอะไรกันนะครับลวดอย่างนี้เนี่ยมันนึกอะไรออกอย่างหนึ่งกับฟอร์มกลมๆที่เรามี
อ่า
เรามาทำแมงมุมกันไหมครับ
โหคิดคนละอย่างครับตอนแรกผมนึกว่าเงาะหรืออะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ครูพี่เบิร์ดถักถามไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมจะตกแต่งอันนี้ปิดตัวเลขไปเลยเพราะเราเวลามองนาฬิกาจริงๆแล้ว
ได้ได้ ตำแหน่งครับใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ตำแหน่งเลขเนี่ยความจริงบางนาฬิกาหนังนาฬิกาข้อมือบางทีตำแหน่งเลขยังไม่มีเลยนะครับครูพี่เบิร์ด นี่จะเป็นแบบที่เราติดตกแต่งไปแล้ว ให้หน้าตามันไม่เหมือนนาฬิกาเดิมครับครูพี่เบิร์ด
ครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวเจ้าของนาฬิกาเขาจำได้
<laughs> ปิดเลขนี่ก็จำไม่ได้แล้วเหรอ
ใช่จำไม่ได้ละ เห็นแบบนี้แล้วเราได้ตัวของแมงมุมแล้วที่มีลายจุดๆต่อมาผมจะทำส่วนของหัวด้านบน
ครับ อ่ะ
มันจะเป็นเหมือนป้องอีกป้องหนึ่งในตัวแมงมุม
ครับ
เราจะใช้ถ้วยกระดาษ
ก็เดี๋ยวจะลองทำเป็นอีกเส้นหนึ่งเผื่อจะให้มันเป็นเขี้ยว ทำแบบเดิมเลยเมื่อกี้
ตอนนี้ผมได้ช่วงบนของแมงมุมแล้วนะครับผมแล้วก็อยากจะเอานี่มาตกแต่งเดี๋ยวจะวัดจาก ถ้วยที่ไม่ได้ใช้ก่อน ตอนนี้เราได้ช่วงหัวมาแล้วเดี๋ยวเราทำหน้าแมงมุมด้วยการติดลูกตา
นี่นะครับมีเขี้ยว2อันนะครับผมไปดัดมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกำลังติดเข้าไปเป็นเขี้ยวครับ นี่ครับ
ระหว่างรอครูพี่เบิร์ดติดเขี้ยวตอนนี้ผมกำลังทำ ขาแมงมุมอยู่ครับ
เสร็จแล้วครับ
แมงมุม
นาฬิกาแมงมุมของเราใช่ไหมครับ
เนี่ย เห็นไหมครับว่านาฬิกาเนี่ยเป็นแบบเดียวของน้องพลเลยนะแต่ว่าเราก็ทำเป็นตัวใหม่ได้เพราะน้องพลทำเป็นกบใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว ใช่เขามีฟอร์มแบบฟอร์ม
ใช่
พื้นฐานวงกลมเป็นกบเป็น วัวเราก็เลยเอามาเป็น
ใช่ แมงมุม
แมงมุมถ้าเป็นน้องๆนะครับน้องๆจะมีนาฬิกากลมๆแล้วเนี่ยเราจะออกแบบเป็นอะไรลองดูนะครับ
ครับผม มาถึงเมนูที่2แล้วนะครับผม
ใช่ครับผม
เมนูนี้ก็จะเป็นแบบ งานเหมือนงานคราฟต์ใช้ความคิดสร้างสรรค์ประกอบกับวัสดุจากธรรมชาติมีความรู้ทางการทำภาพพิมพ์ลงไปด้วยครับ
ครับเป็นวัสดุในครัวนั่นเองเป็น
ใช่
ผักผลไม้แล้วก็มาทำเป็นแม่พิมพ์ไปดูพี่โจและน้องพลอีกแล้วครับเขาจะไปเอาของในครัวเราเอามันฝรั่งมาทำเป็นแม่พิมพ์และพิมพ์บนกระเป๋าให้เป็นลายสวยๆในรายการสอนศิลป์
ใช่ ไปดูกันเลย
ดูกันเลย
สอนศิลป์
พลมี ชิ้นงานครับนี่
เฮ้ย นี่ถุงผ้าสับปะรด
ใช่ครับผม
เอามาโชว์ทำไม
นี่ไงครับเดี๋ยวเราก็จะเอามันฝรั่งเนี่ยทำเป็นตัวปั๊ม
พิมพ์ลายออกมาด้วยมันฝรั่งเงี้ยเหรอ
ครับผม
ช่วงไอเดียสอนศิลป์
เอาละครับนี่เลย อันนี้นะครับเรามาหั่นครึ่งนี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาออกแบบแกะสลักลวดลายลงบนมันฝรั่งแบบนี้นะครับมันอาจจะยากในการแกะนิดนึงแต่ว่ามันจะค่อนข้างอยู่ตัวงั้นตอนนี้มาเริ่มกันเลยพี่โตขออนุญาตใช้มีดซึ่งน้องๆอาจจะบอกว่าหูมันคมหรือเปล่าอะไรยังไงอันนี้เป็นเหมือนกับมีดทาเนยอ่ะมีดทาเนยมันจะไม่คมมากอ่ะเดี๋ยวพี่โตจะทำออกมาเป็นรูปสับปะรด เราจะเริ่มทำเป็นลายไว้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวพลจะใช้ดินสอให้ดูครับผมวันนี้พลมีตัวช่วยนะครับเป็นไม้บรรทัดนะครับ
เอ้ยแล้วอย่างนี้ทำไมไม่ใช้เป็นไม้บรรทัดแทนไปเลยครับผม
ไม้บรรทัดมันตรงมันไม่ค่อยคมครับพี่โจ
อ๋อมันทื่อๆ
ใช่ครับผมเดี๋ยวกดไปเดี๋ยวมันไม่ลึกแล้วเป็นลายไม่ได้ใช่ครับ
แล้วมันไม่ อ๋อโอเค ผมตัวก็ได้เป็นแนวมาประมาณนึงแล้วนะครับจริงๆจะบอกว่าตรงนี้ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆทำไปจริงๆถ้าเกิดน้องๆอยากได้เป็นลวดลายอื่นๆก็ทำได้นะครับ
นี่นะครับตอนนี้พลกำลังทำแนวทะแยงอีกทางนึงแล้วใช่ไหมครับพี่โจ
ฮะ
อ๋อเหมือนของพี่โจเลยนะครับ
ของพี่เสร็จไปแล้วด้านหนึ่ง
มาเสร็จแล้วครับ
ครับตอนนี้ทำอีกด้านหนึ่งแล้ว ต่อมาคราวนี้มาถึงตัวขั้วด้านบนนะครับมันจะเป็นใบแหลมๆใช่ไหม เราจะไม่ได้ทำเป็นลายแล้วเราจะ เฉือนออกไปเลยตรงส่วนที่ไม่ใช้นะครับ
เดี๋ยวพลจะใช้ปากกาเมจิกนะครับ ร่างภาพให้เพื่อนๆเห็นนะครับแต่จริงๆเพื่อนๆใช้ดินสอก็ได้นะครับ นี่นะครับพลมีชิ้นที่พลหั่นไว้แล้วนะครับได้เป็นแบบนี้ครับ
เอาละครับเสร็จเรียบร้อยตรงนี้นะครับผมตอนนี้เรามาเอาแบบลงมาเลยนะครับถุงผ้าของเรานะครับนำสีมาเลยสีน้ำนะครับเอานะครับตอนนี้พี่โตเริ่ม เอาสีส้มนะครับ มาระบายลงไปในร่องก่อนหลังจากนั้นแตะสีเขียว ปลายด้านบนแล้วก็มาที่ สีเหลือง
สีเหลืองใช่ไหมครับงั้นพลทากันเลยนะครับพี่โจ
ครับผมครับพี่โตก็เดี๋ยวเอาสักประมาณสัก3ลูกอะไรอย่างนี้
อย่างนั้นเดี๋ยวพลขอปั๊มเลยนะครับ
ไปเลยครับผม แล้วก็ ตรงช่วงขั้ว ด้านล่างสีเขียว อ่อน ครับก็ออกมาเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้นะครับ จริงๆน้องๆสามารถ ปั๊มไล่สีอะไรยังไงก็ได้เลยนะครับแต่ว่าอันนี้พี่โตอยากจะให้มันเป็นดูเป็นเหมือนกับ สับปะรดจริงๆประมาณหนึ่งนะครับก็เลยเลือกสีให้มันคล้ายๆของจริง เอาละครับผมพี่โตก็ตอนนี้แบ่งสับปะรดออกมาเป็นแบบที่เป็นสีส้มเข้มหน่อยส้มเหลืองแล้วก็เหลืองเหลืองเขียวเขียวนะครับมีแบบที่สุกแล้วกำลังดีกำลังห่ามยังไม่สุกดีอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าจริงๆบอกน้องๆไว้ว่าพอทำเสร็จปุ๊บเนี่ย มันเป็นสีน้ำ ถ้ามันเป็นสีน้ำแบบนี้แปลว่าถ้าเกิดเราถือถุงผ้าออกไปจ่ายตลาดกับคุณพ่อคุณแม่ กับครอบครัวผู้ปกครองแล้วฝนตก สับปะรดเหล่านี้จะละลายลงมาที่แขนน้องๆนะครับผมจะตามเสื้อผ้าจะรู้สึกส้มเหลืองเข้ามาที่ตัวเปรี้ยวซ่าไปหมด ไม่ควรนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเกิดใช้ในที่ร่มก็ยังพอได้หรือถ้าเกิดน้องๆอยากจะให้มันอยู่ติดทนนานอาจจะใช้เป็นสีอะคริลิกนะครับหรือมีตัวช่วยสมมติเป็นสีน้ำเนี่ยมันจะมีตัว เป็นเหมือนกับ ตัวทำละลายให้สีมันยึดติดกับผ้าได้ดีนะครับอันนั้นก็จะต้องไปอาจจะต้องไปเป็นซื้อเพิ่มเติมหรืออะไรยังไงก็ได้ก็เอาเป็นว่า เป็นเรื่องของการที่เราจะใช้ในหน้าฝนอะไรแบบนี้แล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติเรา
ครับผม
ระมัดระวังดีๆใช้ในที่ร่มอย่างเดียวโอเคไม่เป็นไรครับเอาละของพลเสร็จเรียบร้อยยังเอ่ย
เรียบร้อยแล้วครับ
เอาละจริงๆตรงนี้จะบอกน้องๆนะครับ ตัวแบบพวกนี้เนี่ยพอเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ยมันก็จะแห้งมันก็จะเป็นมันฝรั่งที่แห้งๆก็เอามาใช้ต่อทำใหม่ได้นะครับผมเอาละอาจจะเขียนลายเซ็นทำตกแต่งเพิ่มเติมก็ได้หรือว่าน้องๆอยากจะทำเป็นลายอื่นๆที่ไม่ใช่สับปะรดอย่างที่บอกไว้นะครับพี่โตเป็นตัวอย่างให้ดู แล้วก็อันนี้เนี่ยอาจจะพิมพ์ลายเยอะหน่อยแล้วก็ไล่สีเห็นไหมเอ่ย จากม่วงมาชมพูเขียวเข้มไปเขียวอ่อนส้มแดงแดงไปส้มนะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็ค่อยๆปั๊มหลายๆอันแต่อันนี้เห็นไหมริ้ว ลวดลายอาจจะละเอียดมากขึ้นนะครับเพราะเป็นใบไม้แบบนี้นะก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง
ถ้าเป็นผมผมเอามันฝรั่งมาทาเนยอบเลยครับ
อบเลย แล้วจะพิมพ์ไหม
ไม่พิมพ์ดิกินดิ
ไม่พิมพ์กินแล้ว ก็เดี๋ยวงานเนี้ยครับมันก็จะเป็น หลักการของการทำภาพพิมพ์เลยที่เราเคยทำไปในหลายเมนูที่เราเคยนำเสนอไปแล้ว
<laughs> ครับ อืม
ก็คือการแกะวัสดุอะไรก็ได้ที่สามารถแกะได้
ครับ
ให้มันมีความต่างกันของความนูนและความลึก
ต่างระดับกัน
ใช่ โดยที่สีที่เราทาไปด้านบนมันก็จะติดแค่
ส่วนที่นูน
ใช่ แล้วมันพอพิมพ์ลงไปหรือว่าเรียกปั๊มลงไปที่เด็กๆเข้าใจ
อืม มันก็จะถ่ายเทสีลงไปบนพื้นที่เราพิมพ์
ใช่แล้วครับผม
อืม
เป็นวิธีที่ง่ายนะเอาจริงๆแล้วเราอาจจะเปลี่ยนวัสดุเลยก็ได้จากมันฝรั่งเราจะใช้แครอทหรือว่า
ครับผม
หัวไชเท้ามีวัสดุเยอะมากที่เราจะทำ
ครับ อืม
โดยที่บางวัสดุอาจจะไม่ต้องแกะเลยก็ได้มันจะมีผิวสัมผัสที่สวยงามของมันอยู่แล้ว
ผมเคยเล่นใช้ก้านกล้วยอะฝานฝาแล้วก็ปั๊มเป็นดอกไม้เด็กๆอะ
อ๋อเป็นเหมือนกลีบดอกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ๆเพราะว่ามันจะมี texture ที่แบบเป็นรูๆพรุนๆอยู่
วัสดุจากธรรมชาติเนี่ยอยู่ที่เราสังเกตเลยว่าเราอยากได้ วัสดุที่มีพื้นผิวแบบไหน
อืม
สมมุติเราอยากได้ texture ที่มันมีความเป็นกลมๆเราก็มีวัสดุธรรมชาติหลายอย่างมากที่เราเลือกนำมาใช้ได้อย่างเช่น ต้นกล้วยแม้มันจะไม่ได้เป็น วงกลมตั้งแต่แรกแต่คือเราไปตัดมัน
ครับ อืม
เพื่อเอาตรงลำต้นเป็นวงกลมมาใช้เทคนิคที่น้องพลกับพี่โจใช้เมื่อกี้ครับที่เป็นการแกะมันฝรั่งและปั๊มลงไป
ครับผม
เทคนิคนี้จริงๆแล้วศิลปินก็นำมาใช้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าจะมีเทคนิคที่แบบคนเห็นได้บ่อยๆเลยก็คือเขาเรียกว่า
อืม
wood cut ก็คือการนำไม้แผ่นใหญ่ๆมาแกะแล้วก็
อืม
กลิ้งสีเขาจะไม่ใช้การปั๊มเพราะว่าแม่พิมพ์มันใหญ่ใช่ไหมมันจะไม่มี
อามันก็จะไปทา
เขาจะมีลูกกลิ้ง
ครับ
แล้วกลิ้งกลิ้งตีสีให้เนียนก่อนแล้วกลิ้งลงไปบนแม่พิมพ์ที่เราจะใช้แล้วพอเอาวัสดุที่เราจะต้องการพิมพ์เช่นกระดาษหรือผ้าเอาไปวางทับแล้วก็เข้าเครื่องรีดโดยสมัยก่อนที่ยังไม่มีเครื่องพิมพ์นะครับผม
อืม ครับ
ก็ศิลปินจะใช้แม่พิมพ์ตัววัสดุเสร็จปุ๊บเขาจะใช้วัสดุเรียกว่าบาเรงครับ
บาเร็ง
ใช่เอาไว้สำหรับนวดสีสมมุตินี่เป็นวัสดุนะครับแล้วก็นวดด้านบนโดยที่ด้านล่างเป็นแม่พิมพ์ที่มีสีอยู่ด้านบนอยู่นี่เราก็นวดด้านบนให้มันเกิดการดูดซับเพราะว่าเราไม่สามารถเอามือกดกดกดให้สีมันเท่ากันทั้งอันได้
ครับ อ๋อ อ๋อคือแม่พิมพ์ยังอยู่เหมือนเดิมเอากระดาษไปวาง
ใช่ ใช่แล้วเราก็นวดด้านหลังเพื่อให้มันเหมือนมีการกดลงไปนั่นแหละแต่เราค่่อยๆกดไปทีละนิดด้วยการนวดนวดนวดเป็นวงกลมอย่างนี้ไปเรื่อยจนทั่วทั้งแผ่น
อ๋อ อาใชๆ โอ้จากเทคนิคง่ายๆอะเมื่อกี้แล้วก็มาเจอเทคนิคแบบชั้นครูยังไงน้องๆลองไปเลียนแบบเทคนิคง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับดูว่าสามารถที่จะเอาวัสดุที่รอบๆตัวเรามาทำเป็นแม่พิมพ์เราพิมพ์ลายอะไรได้บ้างความคิดสร้างสรรค์มันอยู่ที่ลายเนาะ
อืม ใช่ครับ ใช่
ใช่
สู่เมนูที่3ของเราแล้วนะครับผมเมนูนี้บอกเลยว่าผมรอเมนูนี้มานานมากโอ้มันน่ารักมาก
ครับผม ใช่ใช่ใช่งั้นเราไปดูเมนูที่3ครับพี่โจและน้องเคที่ขวัญใจพวกเราเนาะ
ใช่
จะเนรมิตสมุดธรรมดานี่แหละครับให้เป็นปก monster น่ารักน่ารักได้ยังไงในรายการสอนศิลป์ไปดูกันเลยครับ
อืม
สอนศิลป์
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกชาวสอนศิลป์ทั่วประเทศไทยเลยครับ เป็นตัวนี้เลยเหรอเนี่ยเฮ้ยอะไรอะ
โถพี่โจเนี่ยเคที่กำลังพูดภาษาสัตว์ประหลาดอยู่ไงคะพี่โจลองพูดบ้างสิคะ พี่โจบอกว่าจะทำชิ้นงานอันเนี้ยไม่ยากเลยค่ะ ข้างในอ่ะยังเป็นสมุดเปิดได้อีกด้วย
งั้นเดี๋ยวนี้ไปดูดีกว่านะครับว่า น้องๆจะทำสมุดสัตว์ประหลาดแบบนี้กันได้หรือเปล่าง่ายมากๆไปดูกันเลยครับ
ช่วงไอเดียสอนศิลป์
เอาละครับตอนนี้ก็มีสมุดเปล่าๆอยู่ตรงนี้นะครับพี่โตมี1เล่มแล้วพี่โตเป็นสมุดเล่มใหญ่แค่นี้สมุดเล่มเล็ก
ค่ะ
แล้วอันนี้ครับมีกระดาษลังนะครับตัดเป็นขนาดของพี่โตให้ขนาด เท่ากับแนวนอนของสมุดนี้ ของเคที่เท่าแนวตั้งอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ของพี่โตทำแบบประมาณนี้นะครับ ตัดมา2อันก่อนจริงๆเนี่ยเราจะใช้ทั้งหมด4อันด้วยกันนะครับผมเริ่มด้วยการนำไหมพรมพี่โตใช้2สีสีแดงกับสีชมพู นำมาพันนะครับผมพันรอบ กระดาษลังตรงนี้เลย
หนูใช้แต่สีส้มค่ะ
เฮ้ยทำไมแค่ที่ทำเร็วจังเลยอ่ะ
อ๋อหนูเป็น professional ค่ะ
เรียนมาเหรอ
ใช่ค่ะ
เรียนด้านนี้มา
ทำเซียนเหมือนเรียนมาค่ะ
เราจะทากาวแค่ขอบบนตรงนี้นะครับ ทากาวแปะเรียบร้อยใช่ไหมครับของแค่ที่ตัดแปะแล้วยัง
แบบแล้วค่ะ
เสร็จปุ๊บนะครับให้ตัด ด้านล่างสอดเข้าไป เดี๋ยวแค่ที่รอก่อนเดี๋ยวพี่โตตัดให้นะครับ
ค่ะ
คือตรงนี้เนี่ยน้องๆที่อยู่ทางบ้านนะครับสมาชิกสอนศิลป์ให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองช่วยตัดให้ดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะตัดยากนิดนึง พอตัดเสร็จปุ๊บเราก็เอาตัวแกนตรงกลางนี้ออกนะครับมันก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ปาดมันลง ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ เอาละ ได้ออกมาเรียบร้อยแบบนี้นะครับเราก็จะทำชั้นสลับกันไปสลับกันมาพี่โตก็จะมีอันที่เป็นสีชมพูทำไว้อีกแล้วอีกอันนึงนะครับผมคราวนี้ สีแดงบ้างก็ทำเหมือนกันเลยซ้อนเข้ามาแบบนี้นะครับแต่เราจะทำจากล่างขึ้นมาข้างบนนะครับเห็นไหมครับอันนี้คือด้านล่าง นะสมุดของพี่โจนี่คืออยู่ด้านล่างจะทำไล่ขึ้นมาอย่างนี้ สีแดงแล้วก็เดี๋ยวก็มีสีแดงอีกหนึ่งอันตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นขนพุ่มพุ่มฟูฟูเต็มหน้าสมุดเลยนะครับ
ของเคที่จะต้องจัดเป็นพุ่มๆ5ชั้นค่ะ
อ๋อซ้อนกันไปขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะใครที่เป็นสมุดแนวตั้งไงอ่ะพี่โจมีอันที่ตัดไว้เสร็จเรียบร้อยทากาวแห้งแล้วนะครับออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ
ใช่ค่ะ เคที่ก็มีค่ะนี่
อ่ะเสร็จแล้วนะครับผมจับแล้วนุ่มจังเลย
ใช่นอนได้แล้วเนี่ย
นอนดีกว่า
เฮ้ยยังสิคะต้องสอนก่อน
เฮ้ย อ่ะเราขั้นตอนต่อไปนะครับ เอากระดาษมา วาดรูปหูตาปากจมูกอะไรก็ได้ตกแต่งเพิ่มเติมตามแต่ที่น้องๆต้องการเลยนะครับพี่โตก็จะวาด ปากยิ้มก่อน เดี๋ยว นี่อะไรนี่ส่วนไหนนี่คืออะไร
อันนี้ คิดว่าเป็นหัวใจเหรอคะ
ใช่คิดว่าเป็นหัวใจสิทำไมอยู่ดีวาดหัวใจด้วยเหรอ
ใช่มันก็เป็นหัวใจไงเป็นตาหัวใจค่ะ
จะทำเป็นคล้ายๆแขน เสร็จแล้ว พี่โตก็ใช้สีเมจิกนะครับระบาย
จิ๊บขอสีเมจิกด้วยค่ะ
ไม่มีเหรอ
ไม่มีค่ะ
<laughs> ทำยังไงก่อน
ขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้วครับเราไปตัดออกมาแล้วก็มาวางประกอบเลย พังๆเสร็จเรียบร้อย สมุดมอนสเตอร์สปราดขนปุกปุย เอาละครับเสร็จเรียบร้อยนะครับสองเล่มของพี่โตกับของเฮที่หรือถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะได้เป็นแบบ มีรูปทรงหน่อย คือเราเอาสมุดนะครับ ไม่ใช่สมุดธรรมดาแล้วคราวนี้เราตัดเป็นรูปทรง อันนี้เหมือนรูปเหมือนฟันใช่ไหม <laughs> แต่จริงเป็นขา เป็นขาของเจ้ามอนสเตอร์ตัวนี้นะครับเรียบร้อยอยู่ที่จินตนาการของน้องๆครับลองดูเลยครับ
โหสมุดของน้องเกที่น่ารักมาก
สมุด
โจก็น่ารักของโจนะ
ชายของพี่โจก็น่ารัก <laughs> ดูสำเนียงคนละเรื่องเลย <laughs> ของเคที่น่ารักของพี่โจอ๋อน่ารัก
น่ารักดีน่ารักดี
<laughs> อันนี้เราจะมาเสริมความรู้ต่างๆ ที่ได้เห็นจากเมนูเมื่อสักครู่เห็นไหมครับว่าเขาจะนำไหมพรมมาทำให้เป็นเหมือนข
แต่ละชั้นแต่ละชั้น
นใช่ของซึ่งจริง ๆ แล้วการทำขนสัตว์เทียมก็ทำคล้ายๆกันอย่างเงี้ยแต่แค่สเกลเล็กลงมา การสานขนเทียมลงไปในหนังชุบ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 มันก็จะกลายเป็น
โห
ของไหมพรมมันจะดูเป็นชิ้นใหญ่ๆใช่ไหมครับแต่ลองจินตนาการว่าขนเส้นขนเทียมมันก็จะเล็กลงมาอีกแต่ความจริงมันก็คือการซ้อนกันเป็นชั้นๆอย่างเงี้ยให้มันดูมีความเหมือนจริงมากขึ้น
อ่ะ ใช่ครับ อืม อืม เหมือนพวกเอาขนสัตว์มาทำต่อก็คือจะเป็นแพรๆอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับก็คล้ายๆกับการทำหญ้าเทียมก็เหมือนกัน
อายะเทียมพอนึกออก
หญ้าเทียมคล้ายๆกันก็คือการสานให้มันดูเป็นธรรมชาติที่สุด
อ๋อแต่สุดท้ายมันก็ต้องมาเป็นแพรอยู่ดีแล้วก็มาซ้อนกัน
ใช่ ใช่ใช่ซึ่งแพรใหญ่แพรเล็กมันก็คือแพรเหมือนกันอย่างเช่นขนสัตว์มันอาจจะมี
อืม
ตัวขนที่เล็กแต่ว่ามันสามารถพิมพ์ลายได้ใหญ่ๆใช่ไหมมันก็เลยดูว่าอ๋อมันไม่เห็นมีแพรเลยก็นั่นไงมันคือแพรของมัน
อืม อ๋อเพราะว่าถ้าเราไปดูลึกๆเนี่ยมันก็จะเป็นแพรแพรแพรไป
ใช่ใช่เป็นชั้นๆไปจะสังเกตได้ว่า3เมนูของเราวันนี้นะครับเป็นอะไรที่จริงๆแล้วมันคือเทคนิคพื้นฐานที่ง่ายนะแต่ละงานแต่ละเมนูนี่คือสามารถทำตามได้ง่ายมากแต่ว่างานแต่ละคนเนี่ยออกมาไม่เหมือนกันเลย
อืม
ซึ่งต่างกันที่แนวคิดหรือว่าสิ่งที่คนคนนั้นชอบแล้วก็ว่าจินตนาการจะเติมว่าทำอะไรต่อไปได้บ้างหรือว่าพื้นฐานทางศิลปะคนนั้นเป็นอย่างไรบ้าง
ใช่ถ้าเราดูเนี่ยมันคือคนคือแต่ละคนที่ทำเนี่ยเขาก็มีเหมือนกับมี personality ของตัวเองอะเนาะดูว่าแต่ละคนที่ทำหลายหลายงานก็เถอะแต่ว่าเราก็จะเห็นว่าเขาชอบแนวแนวไหน
ใช่ครับ อืม
ออกมาเป็นแนวแนวไหน
ดังเด็กผู้หญิงก็จะทำงานดูน่ารักน่ารักเด็กผู้ชายก็จะดูแบบสนุกสนุกหน่อย
อืม อืม ใช่น้องอย่างเทปเมื่อกี้น้องเคที่นี่ยังไงก็ต้องมีหัวใจแหละ
ใช่น่ารักกุ๊กกิ๊ก
ใช่
ซึ่งถ้าเอาความคิดสร้างสรรค์ไปใส่แล้วก็ถ้าเรามี skill เรื่องของการทำงานศิลปะ
ครับ
ยิ่งมีเยอะงานเราก็ยิ่งดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น
ก็อยากให้น้องๆลองเอาวัสดุรอบๆตัวนี่แหละแล้วก็ใส่จินตนาการเข้าไปไม่จำกัดเลยว่าจะต้องใช้วิธีแบบที่เรานำเสนอกันแล้วเมื่อกี้แต่ถ้าเกิดอยากเห็นวิธีใหม่ๆก็ติดตามที่รายการเรานะครับ
ครับผม
วันนี้เราลาไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวคราวหน้าดูว่ารายการของเราจะเสิร์ฟเมนูศิลปะอะไรให้น้องๆกันอีกทีสำหรับวันนี้
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ไปดูในครัวว่ามีอะไรที่จะมาใช้ได้บ้าง
ผมว่าจะไปลองไปดูถังขยะ